รถแต่มันจอดตากแดดนานมันทำให้พวกมือเปิดอะที่เป็นโครเมียมอะมันหมองเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับรถคันนี้นะ
เฮ้ยนาวาร่าเขาไปกัดของเขามันไม่คุ้มราคาเป็นแสน มันไม่มีเงาอ่ะไอ้สันดานแม่งถลอกขนาดนี้จะเงาตายแล้วกู
เฮ้ยพ่อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chuchat Crazy Car ครับทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าพี่ชาติเอารถไป renovate ใหม่เอาไปทำใหม่นะครับเอาไปมิ้วใหม่เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราเอารถไปทำใหม่เนี่ย
ไปบิ้วไปทำ
เราก็ได้ไปเอารถของน้องพี่เจี๊ยบมาใช้นั่นก็คือนี่เลยครับนิสสันนาวาร่าแต่ทีนี้ทุกคนเห็นไหม ว่ารถแต่มันจอดตากแดดนานมันทำให้พวกมือเปิดอะที่เป็นโครเมียมอะมันหมองเรามองแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องทำอะไรสักอย่างกับรถคันนี้นะเพราะว่าไหนๆก็เอามาใช้แล้วเราก็จะต้องดูแลน้องหน่อยนี่อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหม มันเป็นพลาสติกโครเมียมอ่ะแล้วมันด้านๆดำๆแบบนี้แบบโดนแดดโดนฝนอ่ะ
มันจะเป็นกึ่งสนิมแล้วอะ
มันโดนแดดโดนฝนนะเราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราทำน้ำยามาขัดมันเนี่ยมันจะขัดออกไหมก็เลยจะไปทดลองทำน้ำยามาลองขัดพวกมือเปิดโครเมียมมันครับมาดูว่ามันจะออกไหมไปก่อนอื่นไปหาส่วนผสมกันก่อนดีกว่าครับไปครับ
Okay.
Later.
ใครถามถึงอากูถามบ่อยมากถามทุกคลิปที่ออนไปเลยอากูกลับมาแล้วนะครับเพราะว่าเลิกกับเมียแล้ว
เฮ้ยยัง
เอายังความรักที่เบ่งบานตอนนี้มันเริ่มคงที่แล้วเริ่มมีเวลาที่จะมาทำรถทำงานให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย
ฝากติดตามไว้เลยนะครับสำหรับช่องอากูคอกซิ่งตอนนี้
โอ้กำลังมีผลผลิตด้วย
มีโปรเจกต์แปลกๆมาอีกแล้วอ๋อและยัง ช่วยกันดูเยอะๆโดเนทเงินมาด้วยช่วงนี้ร้อนเดี๋ยวอีก 5-6 เดือนใช้เงินเยอะ
ใครอยากรู้ต้องไปดูที่
ใช่ครับ
ช่องอากูคอกซิ่ง
ให้อากูเขาเป็นคนแนะนำด้วยตัวเขาเองเราจะไม่ยุ่งเรื่องนี้
ดิวจะไม่ยุ่ง
อ่ะโอเค ไปทำน้ำยากันดีกว่าเมื่อกี้เราช่วยอากูยกเครื่องไปเรียบร้อยแล้วเราไปดูส่วนผสมของน้ำยาขจัดโครเมียมมาดีกว่าครับ
Okay.
มาเราไปดูมาแล้ว ส่วนผสมนะครับทุกคนที่เขาใช้กันส่วนมากเขาจะเป็นซันไลต์น้ำส้มสายชู
เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดาแล้วก็วาซาบิ
เฮ้ยไม่ใช่วาซาบิไม่ใช่
เอาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ทีเนี้ยเราไม่รู้ส่วนผสมมันสิว่าเขาผสมกันยังไง
ผมก็ไม่รู้ไม่ต้องถามผมเลย
ชิบหายแล้วเฮา
มาผสมเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูเลยไม่รู้ว่าถูกสูตรหรือเปล่าน้ำยาล้างจานใส่ไป
ถ้าเกิดใครเคยทำก็ลองคอมเมนต์มาคุยกับพวกเรา
ใช่ครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันเรายังไม่รู้เลย
แล้วก็ใส่อย่างละคือสัดส่วนที่เท่ากันก่อน
ไม่รู้หรอกเท่าไม่เท่าไม่รู้ใส่เข้าไปก่อน
มา
นี
คุณพ่อ
่ เพราะว่าออกไหม
เพราะว่า
พอออกเอา
ออก
พอจะออกใช่ไหม
ออก
เดี๋ยวบอกเงียวให้พ่อจะออก
ออก
นี่รู้ไหมคืออะไร
อ๋อไอ้ไล่นก
ไม่ใช่ไล่นกมันเชยไปแล้วรถพ่อที่เป็นโครเมียมมีไหม
ฮะ ทำไมอ๋อเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาแล้วเป็นสเตนเลส
จะทำน้ำยาขจัดคราบโครเมียม
อ๋อทำไมมันจะเอี่ยมเนี่ย
เขาบอกว่ามันจะใหม่มากเลยเราก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้
เหรอ
ส่วนผสมมีน้ำยาล้างจานน้ำส้มสายชู
อือฮึ
แล้วก็เบกกิ้งโซดาเราก็ไม่รู้อะว่ามันจะ
มันต้องเป็นโซดาห้ามเป็นเบกกิ้งโซดา
ทำไมเหรอ
ต้องใช้โซดาเลย
ใช่
โซดาไฟอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาสูตรไหนเนี่ยโซดาไฟ
เอา
โซดาไฟมันจะกัดนะพ่อ
เฮ้ยดูดิดูดิ
อันนั้นแหละรับประกันขาว
ใช่
พอใส่เบกกิ้งโซดาเข้าไปดูดิ
ใช่
คน
ยิบหายแล้ว
ใช่เหรอเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่ง
ดูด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  ดูด
ใช่เหรอเนี่ย
คนลืมบอกไปว่าอย่าเพิ่งคน
ดูดดิ ดูดฟองไหมดูดฟองกินดิกินกิน
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาดูมาปะเนี่ย
เออก็
ให้ดูแต่ซีรีส์
คือเขาว่าทำจริงๆในอยู่บ้านอ่ะ
แล้วอันนี้ต้องทำไง
คุณต้องรอให้ฟองหมดก่อนอ่ะ
โอเคตั้งไว้ก่อนใช่ไหม
มันเหนียวคุณต้องวางไว้ข้างล่างแล้วแหละ
ให้มันสลดใช่ไหม
ใช่ให้มันสะดุดก่อน
โอเค อ่ะทุกคนเดี๋ยวรอดูให้ฟองมันสลดแล้วค่อยไปดูต่อครับ
แต่ที่จริงอ่ะมันก็สามารถขัดได้เลยนะ
จริงป่ะ
จริง
ใส่สองอย่างเองเหรอ
สามอย่างค่ะ
สามอย่าง
ใส่สามอย่างแล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ไม่ต้องใส่น้ำเปล่าไหม
ไม่ต้องมาเดี๋ยวค่อยจะเอาน้ำเปล่าเช็ด
เจ้มจนจุด
ใช่ปูขนาดนี้คุณยังจะใส่น้ำเปล่าอีกเหรอ
มึงไปทา
ไอ้เหี้ยไม่ใช่กัดสีเป็นทางล่ะ
ล้อพ่อก่อนไป
เพราะว่า
ล้ออะไร
ล้อพ่อพอเป็นมีเนียม
ล้ออะไร
ก็ล้อแม็กไง
อ๋อเบนซ์น่ะเหรอ
เว้นมึงไม่ต้องไปแตะเนี่ย
เออเบนซ์โครเมียมเยอะนะ
มิซูบิชิ
อ๋อมิซูบิชิเอาไว้ก่อน
ดูที่มันจะเงาขนาดไหน
มานี่มาลองขัด
เดี๋ยวลองจากนาวาร่าก่อน
เฮ้ยนาวาร่าเขาไปกัดของเขามันไม่คุ้มราคาเป็นแสน
อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลองดูก่อน
ทำไมจะไปกัดให้มันขาวออกไปฮะ
ไม่ให้มันกลับมาเงาเหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่มีเงาหรอกไอ้สันดานแม่งถลอกไปขนาดนี้จะเงาตายแล้วกูมันไม่ใช่ขี้กงขี้เกลือเกาะ
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยพ่อมันไม่มีเงาหรอกไอ้สันดานแม่งถลอกไปขนาดนี้จะเงาตายแล้วกูเกาะ
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยพ่อนะ
เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย
นี่โธ่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอาผ้ามาเช็ดผ้ามาเช็ดผ้ามาเช็ด
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณไม่ต้องแล้วพ่อเช็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเงา
เกงตกกระโปง
ไอ้ตัด แหม
เนี่ย
กูสารลงทุน
เห็นไหม คุณเข้ามา
เออเว้ยเฮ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 ้ย
ดูดิ นี่
เฮ้ย
เพราะว่าเวลาขัดกระทงกระทะมันดำๆอ่ะจะใช้อันนี้ใส่ลงไปใช่จ้ะพ่อ
เหรอ
มันจะทำให้ขาวขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้เว้ย
ใช่มันจะทำให้ขาว
แล้วโดนฝีไม่เป็นไรเหรอ
ได้
สีไม่เป็นไร
พวกนี้ ไม่เป็นไร <laughs> เป็นดวง
ไม่เหลือเป็นดวงแน่นอน
ใช่
โอ้สีเป็นรอยเยิ้มเลย
นี่ก็
โอ้ยสีโอ้โหรูดเป็นทางเลย
ตายแล้ว
อุ้ย
คุณ chuchat
อุ้ยสีเป็นลาย
ตายแล้วออกแล้ว
ไม่ เป็น
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหมสีรถมันนะ
เนี่ย เฮ้ยออก
เอาแล้ว
เป็นไง
ว่ะทำเป็นเล่นไปนะมันออกนะ
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยยิ่งกับผ้าถูมันออกกว่าแปรงเยอะเลยเห็นไหม
ได้เหรอพ่อ
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
ได้ใช่ใช่พ่อนี่ดูดิ
เฮ้ย มันน่าจะถลอกมันกลับเป็นขี้เกลือ
เพราะมันเป็นขี้กากขี้เกลือเหมือนเรามือเราไงพ่อ
อะไรวะ
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยได้
เป็นไง
งานนี้ได้สำเร็จ
กลับมาแล้วเนี่ย
งานนี้สำเร็จ
เนี่ย
เฮ้ยใช้ได้เฉยป่ะ
ได้อะไรน้ำส้ม
เข้าไหม
น้ำเบกกิ้งโซดาสไลด์
น้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาแจ๋วเว้ย
นี่เดี๋ยวใช้ผ้าขัด
เฮ้ยอย่างนี้หน้าเนอเป็นฟองเป็นฝ้ากระทาได้
เนี่ยได้พ่อ
ใครหน้าเป็นฝ้ากระทาได้
โอ้
โอ้ได้แต่มันไปกัดรถเขาอะ chuchat
มันไม่กัดสี
เฮ้ยมึงด่ามึงอะ
นี่นะคะตัดไปคุณ เนี่ยพวกปลาหมึกหรือว่าหมักนงหมักเนื้อใช้เบกกิ้งโซดาทำให้นิ่มมากเลยนะ
จริงป่ะ
จริง
จริงป่ะเนี่ยอ๋อสูตรนี้เลยเหรอ
เขารู้กันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขารู้กันมาตั้งแต่สมัยไหนแล้ว
อ้าว
ตายแล้วมึงเนี่ย
จริงป่ะเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ยพ่อ
ตอนแรกเหมือนจะบอกเขานะจะเชิญชวนสรุป
ใช่มึงจะรู้อ่ะมาถูบ้านตายแล้ว
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้
ดูพ่อจริง
พ่อยังตื่นเต้นจากกูอยู่เลย
ก็กูแกล้งไปอย่างนั้นแหละ
ไหน
กูกลัวมึงอายเขา
ล่ะ กลัวไม่มีเพื่อนเหรอ เฮ้ย
เอาไปเช็ดกระจกในเงาวับเลยน่ะ
นี่ดีอุ้ยออกอุ้ยเป็นนี่ดูดิเป็นคราบดำเลย
พอเยี่ยสีแล้วก็เป็นด่าง
เออไม่เป็นไรมีสปอนเซอร์สีทำสีใหม่ล้างน้ำหมด
เห็นไหมออกเอี่ยมสะอาดเลย แต่ต้องใช้เวลานิดนึง
ก็ต้องมีเวลาว่างแต่ก็ดีกว่าดูดิดูข้างนี้ดิไปดูข้างนู้นดิคนละแบบเลย
กังเลยอ่ะตอนนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ชาติ
ว่าน้ำโค้กราดคอหานยังใสกว่าเลย
ใช่เขาบอกมีหลายวิธีเลยมากๆเลยนะนอกจากลองแล้วทำมาหมดแล้ว
ราดส้มยังใสกว่าเลย
สะอาดด้วย
เฮ้ยเงาแวบเลยว่ะ
ใส
เฮ้ยรถก็เงานะ
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใช้ได้เป็นดวงเลย ถือว่าได้แล้ว
ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนถือว่าสำเร็จนะ
เออว่ะ
successful
ใช้ได้
นี่ใครมีมาลองได้ทุกคน
ลองได้
ลองได้
แจ๋ว
เพราะเราลองแล้ว
ใช่
ไหนบอกว่าดีเราก็ดี
แต่ก็อย่าไปขัดสีรถนานนะครับเราไม่รู้ว่ามันทำปฏิกิริยาอะไรขนาดไหนด้วย
Okay.
เดี๋ยวสีรถมันจะพังไปก่อน
มันไม่พังหรอกมันก็จะขจัดคราบสกปรกที่มันเกาะแน่นๆออกไปแต่
ที่มันกัดขจัดคราบสีได้เลยเนี่ย
ขจัดคราบเก่าออกไป
เป็นรอยหยดเลยอ่ะ
ใช่มันขจัดคราบเก่าออกไป
เพื่อจะขจัดทินเนอร์แลกเกอร์ด้วยเปล่าวะ
ไม่ถ้าเป็นแลกเกอร์มันต้องเข้าเนื้อไปแล้วมันต้องสะดุดแล้ว อ้าวเรียบไหมในกล้องเป็นไง
ในกล้องมัน
ก็ดีขึ้นอ่ะ
ใช่เอ้ยมันเงาอยู่
มันดูดีขึ้นอ่ะ
มันดูดีกว่าจากเดิม
ไปข้างนู้นหน่อย
อันนี้คือสภาพที่ยังนะคะทุกคนดูดิตรงนี้เป็นสนิมคล้ายๆสีสนิมเลยอ่ะค่ะ แบ่งครึ่งก่อนไหมคุณแบ่งครึ่งมันจะได้
แค่มือเปิดก็มองเห็นแล้ว
นี่นะคะ
นี่คือโดนแดดเลียนะต้องระวังเรื่องสีรถนะครับอย่างว่าเลย
แดดนี้มันมีลิ้นด้วยใช่ไหม
มีครับ
มันแรงด้วยเนาะ
แรงมาก
ใช่ไหมคะ
เนี่ยระวังเรื่องสีรถหน่อยครับเพราะว่าถามว่ามันไปขจัดคราบเก่าออกอ่ะมันทำให้เวลาที่มันไหลไปอ่ะมันไหลไปเป็นทางเลยไหลไปเป็นน้ำยาเลย
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะกัดสีรถได้
ไม่ใช่มันไม่กัดหรอกแต่มันจะกัดขจัดคราบที่มันเคลือบสีเก่าอยู่ เพราะรถมันไม่เคยทำสีเลยมันจะเป็น
ยังเพราะว่ามันเยอะมากเลยข้างนี้
เฮ้ยแต่ก็เริ่มขาวนี่เห็นไหม
ใช่ตรงเนี้ย
เริ่มมาแล้ว
ตรงเนี้ยมาแล้วเหลือแค่ฝั่งนี้นะคะทุกคน
เริ่มมาหน่อย
ใส่เบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูอีกหน่อย
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานไม่ต้องแล้วถัดไป
จากสากๆมันลื่นเลยนะ
ก็คือถ้าของใคร รถคันไหนที่มันเยอะเราก็จะใช้เวลาหรือว่าแบ่งเวลาทำวันละหน่อยก็ได้
ใช่ใช่
ค่อยๆทำไปจนกว่ามันจะขาวหมดเลยนะคะถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาก็ไปให้เขาขัด
เนาะ
ไม่มีใครมานั่งขัดให้เลยนี่
ก็ซื้อเปลี่ยนดิ
โอ้โห
ขัดทำไมล่ะเนี่ย
เฮ้ย
ความคิดดีมากเลย
แงะแงะมาเอาใหม่ใส่ไป
เพราะว่าเสร็จแล้ว
ผมไม่ได้รวยเหมือนพี่นะครับ
พี่ก็ต้องเลือกเอาดิว่าพี่จะรวยหรือพี่จะมีเวลาพี่เอาสักอย่างสิ
มันทั้งไม่รวยทั้งไม่มีเวลา
โอ้ยตายห่านะไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไม่เอาเฮียอะไรเลย
เอาไม่ออกอ่ะ
เครื่องนี้มันเยอะ
ข้างนี้มันหนาแต่ก็ลดไปเยอะเลย
กระป๋องสเปรย์40 บาทดีกว่ามั้ง
ผมเงียบเหรอ
พ่นแม่งเลย
แต่มันลดลงไปเยอะ
เฮ้ยแต่มันออก
มันออกอยู่
เรียบร้อย
ก็ถือว่าสำเร็จ
ใช้ได้ครับน้ำยาตัวนี้ก็พอใช้ได้แต่ไม่ได้แบบกดรุนแรงมากสำหรับรถคันใหม่ของเราก็โอเคจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะบ้านนี้รถพังแล้วไม่ซ่อมซื้อใหม่อย่างเดียวเริ่มติดที่สายพ่อแล้วรถพังก็ซื้อใหม่รถพังก็ซื้อใหม่ ทุกวันนี้อะไรพังก็ซื้อใหม่หมดไม่เคยเก็บไว้ใช้ไปได้ครับไปลองทำใช้กันดูนะแต่ก็ระวังหน่อยนะรถสีดำนี่จะเห็นชัดเลยนะมันจะวิ่งเป็นทางเลยนะเพราะว่าถ้าสีเราทำมานานๆแล้วอ่ะมันความสกปรกมันเคลือบแลกเกอร์พอเวลามันเจอน้ำยานี้วิ่งผ่านแม่งเป็นทางขาวเลยใช่
ขาว
ก็ใช้ได้แต่ระวังระวังหน่อยอันนี้ข้างนี้ออกไม่หมดหรอกเพราะว่ามันหนามากแต่จากที่มันหยาบๆอ่ะมันลื่นเลย ไปครับคลิปนี้ไม่มีความรู้มากก็น้อยถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด
สาระ
Subscribe ครับไปดู EP หน้าว่าเราจะไปทำอะไรเกี่ยวกับรถต่อ
มีคนถามมาว่ารถเราเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวดูเลยว่าเราจะทำอะไรกับรถภายในกุใหม่แล้วก็สีจะเลี่ยมขนาดไหนรอชมเลย EP ต่อไป
มีชื่อไหมคะ
น้องเปียกปูน
นี่
ไปครับไปเจอกัน EP หน้า EP นี้สวัสดี